เพื่อนๆนี่เป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นแอปเปิลก็จะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆลูกที่มันออกมาช้าเนี่ยมันจะสุกช้านะคะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวมันก็จะร่วงหล่นลงมาเหมือนกับใบไม้เพื่อนๆนี่ก็คือโครงต้นที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะเพื่อนๆนะ นี่ใบเป็นสีเหลืองแต่ใบก็จะร่วงก็จะเหลือเฉพาะกิ่งก้าน เท่านั้นเอง ด้วยความที่มันอายุต้นไม้มันเยอะเพื่อนๆ เห็นไหมมีเห็ดขึ้นด้วย มีเห็ดขึ้นในต่อต้นไม้เพื่อนๆเออ เห็ด หัวเบ้อเร่อเลย ขึ้นในต้นไม้นะ มันก็จะบ่งบอกถึง อายุของต้นไม้เพื่อนๆนะ น่าจะเป็น เห็ดอะไรไม่ทราบนะ จะมีเห็ดขึ้น ประมาณนี้เพื่อนๆถึงแม้ว่า เป็น มันก็สวยนะในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่ทำให้เราได้เห็นถึงเค้าโครงของต้นไม้เลยเพื่อนๆนะ นี่คือ กินไม่ได้แล้วเพราะมันอมน้ำเพื่อนๆมันอมน้ำเพราะว่าอากาศมันเย็น มันก็จะอมน้ำนะคะ